โหน่งเฮอริเคนแจงดราม่าเลิฟซีนเกินเหตุลั่นเป็นเพียงการแสดง
ใช่เพื่อนล้อว่าเธอพี่หนุ่มเป็นแฟนกัน
โอ้
แล้วเธอก็มาคิดเอ๊ะทำไมเขาถึงล้อเราเธอก็เครียดเลยแล้วก็ไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำ
เกินเลย โอ้ยไปร้องทำไมลูกไปร้องทำไม พี่หนงไม่รักพี่หนงก็ไม่หอมแก้มมาให้ดูเป็นการแสดงแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดมันผมเล่นเยอะไปเกินเลยไปอะไรเงี้ยผมก็ต้องกราบขอโทษทุกคนที่คิดแบบนั้นด้วยนะครับ
ครับ
จริงๆผมกับน้องอ่ะคือสนิทกันมาก
ครับ สนิทกันมาก
แล้วก็รักกันมากก็เหมือนน้องคนหนึ่งน้องเฮอ
ครับ
เรียกได้ว่าหลังจากมีกรณีกระแสดราม่าของโหน่งชะชะช่าและเฮอริเคนที่มีฉากจูบเลิฟซีนจนน้องเฮอริเคนน้ำตาไหลและตัวสั่นจนทำให้มีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างว่าอาจจะเป็นการไม่เหมาะสมแต่บางฝ่ายก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่การแสดงซึ่งต่อมาทางน้องเฮอริเคนและโหน่งชะชะช่าก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวผ่านช่อง YouTube เฮอริเคนชิงร้อย Channel ถึงประเด็นดังกล่าวโดยน้องเฮอริเคนกล่าวว่าจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงตอนนั้นได้เตรียมกับพี่โหน่งเรียบร้อยแล้วและมีการนัดคิวไว้แต่ที่ร้องไห้เพราะตกใจเนื่องจากตอนแรกนัดว่าจะจูบแค่ครั้งเดียวแต่พอแสดงจริงกลับมีจูบหลายครั้งก็รู้สึกตกใจจริงเพราะไม่ได้เตรียมใจไว้จึงร้องไห้ตัวสั่นเท่านั้นอีกอย่างที่ออกมาเคลียร์เพราะหลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกมาก็ถูกเพื่อนล้อว่าเป็นแฟนกับพี่โหน่งจนตัวเองต้องแอบไปร้องไห้จึงอยากออกมาเคลียร์ให้รู้เรื่อง ซึ่งทางด้านโหน่งได้กล่าวว่าตนรู้จักกับน้องมานานแล้วและสนิทกันมากยอมรับว่าตอนที่แสดงเล่นเยอะเกินไปหน่อยจึงต้องขอโทษทุกคนด้วยต่อจากนี้คงเล่นในลักษณะนี้น้อยลงแต่ก็ยังรักน้องเฮอริเคนเหมือนเดิมรักเหมือนลูกที่หอมแก้มก็เพราะเอ็นดูและสิ่งที่ทำไปก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้น